เห็ดที่ผมมักผมจะเก็บจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย ป๊าด บ่าวเอสุดยอดเลย ครับ ได้ล่ามาหาเห็ดครับมื้อนี้ ดึกๆ พากันมาครับ ตานนท์ บ่าวเอ แล้วก็ไอ้จอยนนทองนะครับ พี่ไอ้จอยครับ ก็มาเกินครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย อยู่แถวบ้านนี่ส่องกันป่าแตกครับจั่งซี้
ได้ก้มลงอยู่
เออ
นั่งบ่ลุก
ข้างทางเลย
เอาเอ๋เอากระต่าย
บ่าวเอเก็บบ้างครับ สลับกัน แล้วขาวงามๆ มันดินออกหลายๆ เลย ปาดออกเลย เออ มันสะอาด นั่นแหละ เออ
สวยงาม กำลังขึ้น
ให้ส่ำนี้แหละ สุดยอดเลย ครับ ตัดคือเก่า ตัดขา ตัดขาตัดดอก
ใส่หนึ่ง
นั่นแหละ หอย หอยกิน จุ่มบ่ค่อยใหญ่เนาะ
บ่ค่อยตัวปูคือแต่พุ่น
นี่แหละ นี่เด้อครับ โอ้โห หลายดอก เอามา นี่เด้อครับ เห็นปะ นี่
อยู่กับหนาม
เก็บม่วนคัก
อยู่กับหนามจริงๆ มีแต่ต้นไม้
นี่เด้อครับ หมู่หนึ่งเลย หมู่
ดอกมันเลยมาแล้ว
นี่ดอกตุ้ม ดอกไง เปิดออกมา เห็นปะครับ
ไอ้เพิ่นสิเห็นบ่
บานแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ บานไม้แข็งๆ เลยครับ
ตัดดอก ตัดดอกก่อน
แม่น จั่งซั้นละ
เย็นๆ
สุดยอด
โอ้ บ่ขอจูบเพิ่น <laughs> โอเค
แม่งยางซีนออกมาแล้ว
หัวปลาน้ำกัน
ผู้สาวกรีด <laughs> เสียงกรีดบ่าวเอเก็บเห็ด <laughs> เออครับ หมู่บักใหญ่เลย เห็นบ่ ออกไปแถวยาวเลยครับพุ่น มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดกันครับ มันมา มันมาพุ่นครับ เต็มเลยพุ่น โอ้ย ออกยาวเลย เอาบ่าวเอ ครับ
แขนยานางนะ เห็นแล้ว
ดอกงามๆ เลยครับ เห็นแต่พี่น้องสะออนนำสิตัว จังว่าเก็บม่วนเนาะ ครับ มีแต่ดอกงามๆ มันอยู่นี่อะ มันอยู่ในอันนั้นซื่อดอก ในหนาม ป่าหนามครับ
เก็บหมดเลย ยอด นี่คือดอกบานนะครับ เช้านี้
เห็ดละโงก ลงมาทางล่างครับ เมื่อกี้ขึ้นบน บ่มีเห็ดเลย เห็ดเผิ้งเตี้ย โอ้ ใบตอง เห็ดไข่
มันเฒ่าแล้วนะ เอาอยู่บ่
เอาดอกตุ้มนะครับ
อันนี้
คนทางหน้า นั่นน่ะ ทางหน้าใบตอง ในไฟ ดอกงามอยู่
ตองเตี้ย
แม่น
ตองแดงนะ อันนี้เฮานี่นะ
แม่น คือบ้านเฮา
ก็คืออันเตี้ยคักเตี้ยแน่สิ
โอ้ เห็ดพร้าวดอกบักใหญ่เลย นี่ดิ ออกหลายอยู่ตัวนี้
เห็ดพร้าว
ครับ นี่ล่ะ ดอกงามๆ รสชาติคือเห็ดขอนแกงแซ่บเด้อ กรุบๆ เลยเด้ สุดยอดเลยเห็ดนี่ บ้านเฮาแต่ก่อนหลาย อยู่ดงใหญ่ ซุมื้อดับแนวหมดแล้ว
บ่ค่อยเห็นว่ะ
ครับ ติดนี่
เห็ดเผิ้งเตี้ยกินได้ ครับ <laughs> ได้เก็บได้เขาแน่ครับนี่
เป็นกิโล
ออกเป็นโซน
ดอกส่ำแขน
ออกถึงว่าเห็ดละโงกมัน ดอกหนึ่งเป็นไงนี่ ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ มองดอกใหญ่ดอกน้อย เห็ดเผิ้งเตี้ย เอาเลย บ่ฮู้แหม เริ่มสว่างแล้วนะครับ นี่ครับ ออกอยู่ข้างทางสิล่ะ
เอามาเขาก็เห็นย่างขากเลย
มันเพิ่งขึ้นเนี่ย เพิ่งดอกกำลังตูม
ในตุ่มที่
นี่ครับ เห็นบ่ ออกจังซี่ครับ นี่ไง หาตัวก่อน หาตัวก่อน เออ กำลังดันดินขึ้นมาครับแม่
อยากให้ได้เสียจากหมู่ใหญ่
ๆ จัก 100 ดอกบ่ เต็มกะต่าเลย บ่าวเอไก่จอยไปทางไหนน้อนี่ ละโงกเหลือง นี่แหละ ทางหลังเจ้าก็มีพุ่น เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ น่ะ นี่ มันออกมาทางพี้ครับ ออกไปยาวเลย เห็นบ่ เหยียบมาเลย เหยียบ ครับ
มันเหยียบไปสิ
ดอกมันน้อย
ออกมาข้าง
ดอกใหญ่ๆ เนี่ยก็บ่ได้เนาะ โอ้ย เห็ดละโงกก็ได้ ต้องเคลียร์หาบ่
ดินมันเป็นดินแห้งๆ จังเลยเนาะ บ่ซุ่มคือทางพุ่นเลย ทางเห็ดละโงกขาวเลย
แม่น ออกจังซี่ครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่
เอาไป
เอ้า
เอาไป
เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่แอไง เออ นี่ตัวเห็ดสีเหลืองสุดยอด ดอกงามมากเลย ค่อยๆ ส่องหาเบิ่ง พู้นนะครับ โอ้ ผมย่างผ่านมา มันอยู่ แอบอยู่หั่นเอง <laughs> เอาได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ดอกงามแฮงครับ เบิ่งเนี่ย ละโงกเหลือง ครับ เป็นบ่
เกี่ยวอยู่ครับ เกี่ยวอันนั้น
ดอกบานตั้งแต่ ครับ ดอกงามอยู่ เอา นี่ นี่ นี่ครับ ผสมกัน อันนี้เห็ดละโงกขาว เมื่อกี้ละโงกเหลือง เหลืองตัวนี้
คู่หนึ่งเลย
ไป อยู่ทางหน้าก็มีครับ อันตัดงามๆ สิ แม่น เพิ่งออกใหม่ หานี่แล้วไปสุดซอยเลย โอ้ ทางหน้าไข่เห็ดละโงกบ่ โอ้ เอาผู้เดียวเต็มกะต่าเลย มันๆ
ไปพูดแล้วสั่นเอิ้นหาจนว่า
<laughs> พอแล้วครับ พอแล้ว
เอา เอาอยู่บ่
ไอ้ดอกแน่นอนเท่าบ่ เอาบ่ได้ครับ ปะ
ครับ เห็น
เห็ดผึ้งเหลือง เอ้า ตัวนี้เห็ดผึ้งแก้บ่
แต่ว่าที่เห็ดผึ้ง
ทับเลย ทับเลย ทับเลยนี่
พูดหน่อยดอกนึง
กะต่า กะต่าทับเลย
อู้เลยดอกนี้
อันนี้ขึ้นว่าเห็ดละโงกแดงครับ
จิ้มเลยว่าจิ้มเลย
ละโงกแดงไงนี่
บ่แม่นละโงกเหลือง
บ่ บ่ ไม่ใช่ละโงกแดง
ครับ
อันนี้เห็ดผึ้งเหลืองครับ เข้าละ มาแล้วบ่าวเอ โอ้ วาด เอาดอกนี้ก่อนไหมล่ะ
เป็นไงสามคน
ใหญ่ๆ สะใจ
เอ้ย ตั้งฐานนี่แหละตัวนี้ กูแต่หัวไข่ที่พวกซ้ำไข่เป็ด
คือหลุดมาเมื่อคืนแล้ว ดอกใหญ่ๆ
เทื่อนี้แหละ
ว้าว เก็บเลย ครับ
เสียมมาเลย เสียมมาเลย
นะครับ ที่สุดในป่าบ้านเฮา เป็นดอกใหญ่ดอกงามนะครับ หนามบักเล็บแมว ย่างไปย่างมาก็ปล่อยให้บานจั่งใดเนาะ ครับ
บานบ่แข็งไหม
ได้อยู่
บ่ว่าให้พ่อว่า
อ๋อ มันเฒ่าแฮง บานแต่เมื่อวาน ครับ หนามบักเล็บแมวครับ อันตราย พอได้อยู่สองดอกครับ ปาด กะเพราขี้ไต้ครับนี่ พูนทางในครับ ขายาวอาดลาดเลย นี่ อยากเก็บเห็ดจังซี่นะ เห็ดที่ผมมัก ผมอยากเก็บจังซี่นะ พี่น้องเอ้ย ปาด บ่าวเอสุดยอดเลย
เห็ดนกเจ้า
<laughs> เบิ่ง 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 โอ้ย ออกดีๆ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำแน่ เออ ตาตา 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 นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย ใจเย็นๆ ใจเย็น
เห็นไหมก่อน
เอาเก็บ แม่น แม่นครับ เห็นอยู่ มันบาน มา เอา
กระต่ายไว้ที่มาอื่นไอ้จ้อย
เอา เอา โซเนโซเน นี่ครับ นี่คือเห็ดที่อยากเก็บแฮงครับ มาพ้อแล้ว เอ้ย
ตามมากินปู
มัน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 
หล่นกันตา
อ้าว ไปด้านในครับ มันอยู่ทางในครับ บุญเห็ด อ้อมต้นสะแบงนี่ละ
เห็ด เออ ตำปูดิ
อันใดพอได้ก็เอาแข็งๆ เห็ดแดง เห็ดผึ้งแดง ได้บ่ล่ะใหญ่ บ่เอา บ่เอา เอ๊ะ เอาแต่ดอกที่มันพอได้ นี่จังซี่ เฒ่ามาแล้ว ป๊าด พ้อกันตอนเฒ่าไอ้จอย เห็ดผึ้งแดงนั่นดี ขายาวน่ะ นี่ หมู่บักใหญ่เลย บ่ได้ดอก บ่ได้
เอาบ่ดอกมันห่อขามัน
บ่ ขามันกับทันทันมาละ เอาไว้เป็นเสื้อ เป็นเสื้อ
อ่อนซ้อนเว้ย
<laughs> โอ้ ดีๆ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่พ่อใหญ่ นี่ นี่ มา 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 นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาเป็นเสื้อมัน
หนามบักเล็บแมว นี่ครับ โอ้โห ขาใหญ่ๆ สี่ตัว มันจังว่าสุดยอดเลย
ดอกให้เอาได้อยู่
ทางในครับ
ตอนมันเห็ดถึงมันนี่
ได้อยู่
ยิงหน้าเจ้าของกระทายเอา
มาเซลฟี่ มา
หาหมากเล็บแมว ซื้อ
เออ ดอกแข็งที่มันจะเอาเลย
อุ้ย จอยอะ
พ้อกันตอนเฒ่า
พ้อกันตอนเฒ่า
นั่นนะ
เต็มกะต่า ล้นเลยครับ
โอ้ มันได้เป็นยังไงพ่ออยู่เฒ่าแล้วก็ได้
มัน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  แค่ในผู้หนึ่งเฒ่าบ่ได้พ้ออยู่ พ้อยังเนาะ <laughs> ตายอีกแล้วเนาะ โอ้ย หนามบักเล็บแมวเกาหัว
โอ้ แปลกเลย
เอาแมว หากลับแล้วครับ เต็มกะต่าแล้ว มื้อนี้พ้อกันวันที่ 13 นะครับ พฤษภาคม 2565 อยู่ที่ป่าโนนทอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้เฮามากันสี่คนนะครับ เบิ่งพี่น้อง เห็ดเบิ่ง เก็บมันแฮง เก็บม่วนครับ ฟินอีหลีครับ เบิ่งเห็ดละโงกเห็ดนี่ โอ้โห ติดท้ายครับ เบิ่ง ขายาวอาลาด ให้กูขานางงาม สุดยอดเลยเนาะ
ติดตามเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ลุ้นๆ ครับ ลุ้นๆ ได้ครับ